ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสอง หลังจากใส่เหรียญขอพรไปมากกว่า สาม ล้านเหรียญในวงแหวนไคชาพาลูกสาวสองคนของเธอและหยุดแท็กซี่ที่ดูหรูหราขึ้น ใช่แม้ว่านี่จะเป็นเมลิเจียนในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่แท็กซี่ก็ถูกแบ่งออกเป็นหลายระดับแท็กซี่ที่เบลโลเคยใช้ก่อนหน้านี้เป็นแท็กซี่ราคาถูกและราคาถูก เมื่อมาถึงที่หมายแม้ว่าคนขับแท็กซี่จะรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการจ่ายด้วยเหรียญแต่เขาก็ยังคิดค่าโดยสารเต็มจำนวนกับไคชา ขออภัยค่ะท่านหญิงเราไม่รับเหรียญเป็นค่าห้องที่นี่พนักงานต้อนรับของโรงแรมปฏิเสธวิธีการชำระเงินด้วยเหรียญของไคชาอย่างสุภาพ แล้วฉันจะแลกธนบัตรได้ที่ไหนไคชาถามพนักงานต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว มันอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนข้างหน้าประมาณร้อยเมตรแต่ฉันไม่แนะนำให้คุณไปที่นั่นคุณสามารถไปที่อื่นที่ไกลกว่านั้นได้พนักงานต้อนรับตอบพร้อมรอยยิ้ม ใช่พนักงานต้อนรับชี้ไปที่จุดแลกธนบัตรทั้งหมดสองจุดจุดที่อยู่ใกล้กว่ามีลักษณะของแก๊งดำส่วนจุดที่อยู่ไกลออกไปเป็นจุดแลกธนบัตรที่เป็นทางการมากกว่าแก๊งดำเป็นองค์กรพิเศษในเหมยหลี่เจี้ยนมาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศนี้ ในกรณีนี้ไคชาพาลูกสาวสองคนของเธอไปที่จุดแลกธนบัตรที่ใกล้ที่สุดทันที เมื่อไคชาพาพี่น้องเป่ยหยูและก้าวเข้าไปในจุดแลกธนบัตรผู้จัดการร้านพนักงานขายและลูกค้าภายในร้านก็เป่าปากและถอนหายใจเพราะทั้งสามคนสวยมาก หลังจากใช้ Eye of Insight อ่านความคิดของผู้ชายเหล่านี้ไคชาก็อดไม่ได้ที่จะอยากพลิกสถานการณ์ที่นี่สถานที่แห่งนี้สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นประเพณีพื้นบ้านเรียบง่ายของเหมยลี่เจี้ยนจริงๆแม่อย่าโกรธเลยปล่อยให้ฉันไปกับพวกเขาและสนุกไปกับมันเจียงเฉินใช้การสื่อสารที่มืดมนเพื่อส่งข้อความถึงไคชา เมื่อไคชาไปที่ร้านเพื่อแลกเหรียญเป็นธนบัตรเจียงเฉินก็ใช้เสน่ห์เฉพาะตัวของเขาโจมตีผู้ชายเหล่านั้นภายในหนึ่งนาทีผู้ชายเหล่านี้ก็หลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น เมธาจึงนั่งลงที่โต๊ะข้างๆเธอและสั่งเครื่องดื่มกับบรันดีเล็กน้อยจากนั้นเธอก็นั่งเงียบๆกินแตงโมและดูการแสดงคุณคิดว่าฉันสวยไหมเจียงเฉินกระพริบตาให้ชายร่างสูงตรงหน้าเขา หลังจากได้ยินคำถามของเจียงเฉินชายร่างสูงก็พยักหน้าเหมือนกำลังตำยาตราบใดที่คุณเอาชนะพวกมันได้คืนนี้คุณทำได้เจียงเฉินส่งสายตาขยิบตาให้ชายร่างสูงอีกครั้ง ต่อมาชายร่างสูงต่อยชายร่างผอมสูงข้างๆเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ แต่ฉันไม่เคยคิดว่าชายร่างสูงและผอมคนนี้เป็นผู้ชายที่ไม่เก่งเท่ากับรูปร่างหน้าตาของเขาเพราะแม้ว่าเขาจะดูผอมแต่ความสามารถในการต่อสู้ของเขาไม่ได้อ่อนแอเลย จากนั้นชายร่างสูงและผอมก็เริ่มต่อสู้กันโดยตรง และทั้งสองก็ต่อสู้กันไปมาหลังจากนั้นเจียงเฉินใช้กลอุบายเดียวกันอีกครั้งทำให้ผู้ชายคนอื่นๆในร้านต่อสู้กันเป็นคู่จากนั้นโต๊ะและเก้าอี้ในร้านยกเว้นน้องสาวไคชาและเป้ยอยู่ที่กำลังนั่งอยู่ก็พังยับเยินไปเกือบหมด หลังจากเห็นฉากเหล่านี้ผู้จัดการร้านและพนักงานก็ไม่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดพวกเขาราวกับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคย และพวกเขาหยิบสมุดบันทึกขนาดเล็กออกมาขณะดูการต่อสู้และเริ่มบันทึกสิ่งของที่ถูกทำลาย เมื่อธุรกิจแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลง ร้านค้าจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการเต็ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นธนบัตรที่ไคชาสามารถรับได้จึงมีมูลค่าเพียง สาม ล้านกว่าเหรียญเท่านั้น นอกจากนี้เมื่อเจ้าของร้านส่งธนบัตรให้ไคชา เขาก็แสดงธนบัตรที่เขาผูกไว้รอบเอวให้เธอดู และภัยคุกคามที่อีกฝ่ายต้องการแสดงก็ชัดเจน คุณกล้าขู่ฉันเหรอ ไคชาจึงตอบกลับว่าฉันจะรับตู้นิรภัยของคุณ หลังจากที่ไคชาดีดนิ้วผู้จัดการร้านก็พาเธอไปที่ตู้นิรภัยด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวา แต่ในสายตาของพนักงานขายของทุกคน พวกเขาทั้งหมดคิดว่านี่คือเจ้านายของพวกเขา และพวกเขาจะมีเดทที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้ เมื่อพี่น้องไคชาและเป่ยหยูออกมาจากจุดแลกเปลี่ยน เฟอร์นิเจอร์ในร้านก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และผู้คนในนั้นก็อยู่ในสภาพเซไปมาเช่นกัน และตู้นิรภัยในร้านก็ถูกย้ายให้สะอาด หลังจากรับธนบัตรแล้วพนักงานต้อนรับของโรงแรมก็เปิดห้องสวีทสุดหรูระดับไฮเอนด์ให้กับไคชาและลูกสาวของเธอ อีกด้านหนึ่งเมื่อพี่น้องเคอิชาและเป้ยอยู่เล่นกับผู้คนที่จุดแลกเปลี่ยนเบลโลก็มาที่บ้านของเขาเพื่อหาเงิน เช่นกัน คาสิโนในลอสแอนเจลิสที่มีสไตล์ทันสมัยมาก เช่นเดียวกับเคอิชา เมื่อเบลโลใช้เหรียญแลกชิปคาสิโน เจ้าหน้าที่แผนกต้อนรับมองเหรียญเหล่านั้นด้วยสีหน้ารังเกียจมาก อย่างไรก็ตามด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพเจ้าหน้าที่แผนกต้อนรับจึงมอบเหรียญทั้งหมดให้กับเบลโลและแลกเป็นชิปคาสิโนในที่สุด อุปกรณ์การพนันของคาสิโนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั้นไม่ต่างจากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากนักและยังมีอุปกรณ์การพนันและวิธีการพนันบางอย่างที่ไม่เคยเห็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รูเล็ตรัสเซียเป็นอุปกรณ์การพนันที่เหมาะกับยุคนี้มาก เมื่อลูกแก้วหลุดออกจากช่องปล่อยลูกแก้วจะตกลงไปที่หมายเลขใดหมายเลขหนึ่งจากหนึ่งถึงหนึ่งร้อยในรูเล็ต ในแต่ละรอบนักพนันสามารถซื้อได้เพียงหมายเลขเดียวและอัตราการชนะคือ สิบต่อหนึ่ง นอกจากนี้หากไม่มีผู้ซื้อเพียงพอเจ้ามือจะไม่เริ่มอุปกรณ์เลย ด้วยวิธีนี้คาสิโนจึงมั่นใจได้ว่าในแต่ละรอบไม่ว่านักพนันคนใดจะซื้อหมายไม่ถูกต้องก็สามารถทำกำไรได้โดยไม่สูญเสีย นอกจากนี้เมื่อลูกแก้วถูกดีดออกโต๊ะหมุนทั้งหมดจะเริ่มหมุน ดังนั้นการซื้อหมายไม่เลือกตามวิถีของลูกแก้วจึงเป็นความคิดที่ไร้สาระ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีผู้ซื้อเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ก่อนจะเริ่มรอบใหม่ของโต๊ะหมุนขนาดใหญ่ ดังนั้นเบนโลจึงถูกพาไปที่ด้านหน้าของโต๊ะหมุนขนาดใหญ่โดยกลุ่มนักพนัน ขณะที่เบลโลกอัมลอไม้หันอากาศงอคิดว่าจะซื้อเลขไหน เสียงของเบทาก็ดังขึ้นในหูของเขา พ่อซื้อหนึ่งร้อยสิเธอ เล่นหนึ่งร้อยเกมซื้อหนึ่งร้อยในทุกเกมเบทาพูดอย่างขี้เล่นและน่ารักในข้อความลับ หากเบลโลฟังเบทาจริงๆ คาสิโนแห่งนี้คงกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ใช่แล้ว หากเบลโลเล่นหนึ่งร้อยเกมซื้อหนึ่งร้อยในทุกเกม และชนะทุกเกมผู้คนในคาสิโนแห่งนี้จะไม่ยอมให้เขาออกจากประตูไปอย่างง่ายดาย ด้วยวิธีนี้เพื่อกำจัดความยุ่งยากของคนเหล่านี้ เบลโลอาจต้องล้มล้างคาสิโนแห่งนี้ แต่ในฐานะพ่อที่ดีเบลโลไม่อาจทนปฏิเสธข้อเสนอของเบทาได้ ดังนั้นเขาจึงโยนปัญหานี้ให้กับเจียงเฉิน ลูกสาวอีกคนของเขา ด้วยวิธีนี้ ภายใต้คำใบ้สลับกันไปมาของพี่น้องตระกูลเบยู เบลโล จึงได้เล่นเกม หนึ่งร้อย เกม บนเครื่องเล่นแผ่นเสียงขนาดใหญ่แห่งนี้ และตัวไม่เขาซื้อมามีเพียง หนึ่งร้อย เกม ห้าสิบ ครั้งเท่านั้น และอีก ห้าสิบ ครั้งนั้นเป็นตัวเลขอื่นๆที่ไม่ใช่ หนึ่งร้อย